เราเนี่ยไม่มีวิชาไปตัดหรอก แต่ปู่เนี่ยท่านจะตัดเข้าอยู่ในนี้แล้ว
เดี๋ยวขอโทษครับ
โดยสะกดยันของปู่นะ
เดี๋ยวอ๋อเขาติดไวเลสก่อน ติด
ข้างๆก็ได้ยินมั้ง
อ๋อจะได้สัมภาษณ์จะได้ได้พูดไปด้วยพระอาจารย์
จะได้เออจะได้ทีเดียวได้เสียงด้วย
ที่อัดที่อัด
โอ้ยขอขอนมหน่อยวะ กินเล่นเข้าไป
อันนี้เป็นเหล็กไหลชนิดหนึ่งนะท่านปู่ว่า จะเป็นเหล็กไหลเงินยวง หรือเป็นเหล็กไหลปีกแมงทับ หรือเป็นเหล็กไหลปู่ทองก็ไม่รู้แล้วแต่ขึ้นอยู่ที่บุญบารมี
กินไปไม่ไปฝืดคอ
นะ ของผู้เป็นลูกหลาน อันนี้ปู่เนี่ยท่านท่านสะกดไว้แล้ว คือเป็นยันของท่านอย่างเงี้ย นะท่านท่านท่านเขียนท่านเองสะกดไว้แล้ว ซึ่งอยู่ในนี้เราเองตัวฉันเองฉันไม่มีวิชาไปตัดอะไรได้หรอก ท่านจะตัดของท่านไว้แล้วแล้วเก็บไว้อยู่ในนี้ซึ่งเป็นองค์พระ
วันนี้อากาศจะร้อนหน่อย ว่าสองวันแล้วพรุ่งนี้ เอ่อเมื่อวานนี้
องค์พระ
ถ่ายให้ไหมคะ
ฝนจะตก
แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าอะไรสีอะไร
มีมีลมพายุนิดหนึ่ง
ได้ได้ได้นี่ถ่ายแล้วนะครับถ่ายแล้ว
แต่ว่าอยู่ในสามเกณฑ์นี้
น่าจะเป็น
ถ่ายวิดีโออยู่แล้ว
แบบเมื่อวานนี้ฝนจะตก
ทำไมจอมันเล็กจัง
ก็
จอเล็ก
ทุบนะ
จอ จอนิ่งเลย
มือ
ทำมือเดี๋ยวก็จะเทใส่ในมือเหรอ เออเออเออ แบแบไว้เอองั้นก็ได้บันทึกภาพไง
โอ
เห็นไหมลูก
้ย
เออ เออบันทึกภาพเลย
มีแท้
เห็นไหม
เห็นไหมลูก เห็นไหม
เอากี่องค์
ทั้งหมดเลยครับ
สวยที่สุดที่เจอมา
เท
อุ้ยโทษค่ะ
แบแบ
อืมสวยมากเลยนะ
ต่อไปเงื่อนไขนะจะบอกว่าจากนี้ไป โยมห้ามกินของสดๆคาวๆเจ็ดวัน ให้ถือเจได้ยิ่งดีนะ
ครับ
แล้วก็ ห้ามให้ใครสัมผัสบ่อย
ครับ
อย่าให้ใครจับบ่อย หรือไม่ให้จับเลยยิ่งดี
ครับ
นะไม่จำเป็นอย่าไปจับเลย เพราะว่าท่านประสิทธิ์ประสาทแล้วก็ของใครก็ของใคร
แต่เจ้าของสัมผัสได้ใช่ไหมครับ
ได้ นะ ในกรณีต่อไปถ้าเราจะให้ เป็นของใครเราก็บอกเขาอย่างนี้นะ
ครับครับ
อ่าถ้างั้นท่านไม่อยู่นะ
ครับ
ท่านก็สลายได้นะ โอ้ ทำไมงามเหลือเกิน ทำไมใหญ่เหลือเกิน
เป็นเป็นรูปอะไร
เป็นองค์ทอง บารมีสูง
ต่อ
ได้เลยค่ะ ไม่เอาอะลูก
โอเค
บางทีก็จะมียาไม่มียา หินเนี่ยความระยิบระยับมันก็ยังมี
อืม
หินไม่ใช่เนื้อเดียวนะดูเป็นหินทรายบ้างเป็นหินที่
ขอสัมผัสได้
ตอนเก็บไม้นี่ยังเขียวอยู่เลยมอสไอ้ไอ้ตัว มอส
ลงเยอะก่อนไปคือไม่ลืม
ปิด
ต้องออกทุกด้าน
เออ ยันเทพนี่เป็นยันเทพ
ครับ
จะต่างกับภาษา
อันนี้เราเราพอเดาสันฐานของก้อนหินเนี่ยเรา พอพอจะเดาได้หรือเปล่าครับว่าข้างในเป็นอะไร
ฮัลโหล
ข้างในหมายถึง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ข้างในจะเป็นแก้วหรือว่าเป็นพระ
ท่านจะบอกเลย
เหรอ
ท่านจะบอกเลย ว่า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอากระดาษทิชชู่ไหมคะ
เป็นยวง
ใครครับอยู่ไหนเนี่ยครับใครเนี่ยครับ
เหล็กไหลแต่ว่าสามอย่างนี้จะระบุไม่ได้นะแต่ท่านตอนนั้นเก็บมานี่เราจะรู้ว่าท่านจะบอกเป็นองค์ทององค์เงิน
เออ
องค์ยุองค์ปิดบังคับ
ใครเนี่ย
แต่ว่าตอนทุบจะอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใครเล่า
จะเป็นอย่างนั้น รู้
ไม่ได้
ถึงว่าท่านจะบอกว่าอย่างเงี้ยเก็บรวมมาแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย แต่จะฟันธงว่าเป็นสีเงินสีทองนี้ยังฟันไม่ได้
รู้ว่าสันฐานเป็นอะไร
อ่าแต่บางอย่างฟันธงได้เลย ว่าเป็นอย่างนี้
ใช่ที่แม่บอก อืม
เดี๋ยว
เอจะ
เราไม่เคยเปิด
เอากระดาษทิชชู่
คุณอะไร
ห่อห่อได้ไหมครับอาจารย์
คือหวานดูมา
ได้
ห่อ
แล้วไอ้หินนี่นะ เอาไปไว้บ้าน
ครับ
อ่าไปไว้บ้าน
ออกสีม่วง
ไปบูชาใส่พานนี่แหละนะเพราะว่าท่านสะกดไว้
จัน ออกสีม่วงมาแล้วเนะ ทองม่วง
ไม่ใช่ครับ
เป็นม่วง อ๋อเม็ด เอ่อ
อ๋อเมื่อกี้พี่อุ้มได้สีชมพูเหรอคะ
วันนี้จะเข้าไป จะเข้าไปหมดนี้หรือยังไง
ขึ้นอยู่กับพระอาจารย์ละครับ
และ เลยพระอาจารย์
จะไปยังไงไปทางเท้าแล้วว่า
คือจะ คือจะไปเนี่ยไปแค่พื้นๆนะไม่ไปลึกหรอก นะไม่ลึกหรอกเพราะลึกไปไงก็ไม่ได้ไม่ผล จะจะไม่ได้ผลอะไรหรอก <laughs> จะไปแค่พื้นๆแล้วก็ อาจจะขอท่าน ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรหรอกแต่ไปจะดูว่ายังไง
อ่า
จ้ะ ก็เราต้องขอเข้ามาท่านก่อนเนาะ
ได้ได้
นะจุดธูปสิบหกดอกที่นี่ก่อน
อ่าได้
นะว่าเราไม่ได้มามาลบหลู่หรือมาลองของนะ
อ่า
ครับ
จ้ะลูกหลานอยากมาศึกษา
เออว่าไง
อ่ะจ้ะ
มาทำประวัติ
อยากมาศึกษา มาทำประวัติมาศึกษา
เออว่าไงบ้าง
จ้ะ
มาสร้างวัด
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจุดธูปเลย จุดธูปแล้วก็ไปปากกลางแจ้งนั่นแหละจ้ะ
ว่าไงครับ